บีนทำไมผู้หญิงเก่งทุกคนถึงล้มเหลวเรื่องความรัก
พี่ว่าจริงๆอ่ะผู้หญิงเก่งทุกคนไม่ได้ล้มเหลวเรื่องความรักคือเท่าที่พี่รู้จักอ่ะก็มีหลายคนที่แบบว่าเขาจีจ๋ามีแฟนมานั่งรอระหว่างประชุมดึกๆอะไรอย่างเงี้ยมาทำอาหารให้ก็มีพี่ว่าจริงๆแล้วผู้หญิงเก่งอ่ะถ้าล้มเหลวเรื่องความรักนะโดยส่วนมากอ่ะน่าจะมีความเชื่อที่เป็นข้อจำกัดเช่นถ้ารุ่งเรื่องงานความรักก็ไม่น่ารุ่งหรือต้องโฟกัสแค่อย่างใดอย่างหนึ่งซึ่งจริงๆมันไม่ใช่ไงมันเป็นความคิดที่เป็นข้อจำกัดจริงๆอ่ะหลักๆคือเราต้องมาหาว่าเอ้ยเรามีความเชื่ออะไรแบบนี้หรือเปล่ามันเลยทำให้เราอะล้มเหลวเรื่องความรัก
แล้วเราจะแก้ยังไง
ก็หลักๆอะที่บอกแหละเราต้องไปดูเหตุแห่งทุกข์คือรู้ว่าเอ้ยเรามีพวกนี้อยู่เช่นเราไปหาหมอดูมาแล้วอาจจะแบบว่าหมอดูอาจจะทักว่าถ้ารุ่งเรื่องงานเนี่ยความรักจะ drop นะเพราะฉะนั้นอ่ะเราเชื่อมันหรือเราอาจจะเคยเห็นจากพ่อแม่ที่แบบว่าเฮ้ยเอ้ยพอแบบแม่แบบว่าเป็นผู้หญิงเก่งแล้วทะเลาะกับพ่อเลิกกับสามีอะไรเงี้ยมันอาจจะเป็นความเชื่อที่มันฝังมาโดยที่เราไม่รู้ว่าเหตุผลคืออะไร และถ้าเรารู้เหตุเนี้ยการเปลี่ยนรหัสอ่ะมันจะช่วยทำให้เราเหมือนแบบรู้เหตุแล้วเราก็จะเปลี่ยนมันเปลี่ยนมุมมองเปลี่ยน mindset แล้วทำให้ชีวิตเราอ่ะเปลี่ยนจริงๆแล้วทำให้เราสร้างผู้ชายใหม่แบบที่เราปรารถนาได้จริงๆโดยที่แบบว่าเราอาจจะให้อภัยสิ่งต่างๆที่มันเกิดขึ้นในอดีตได้จริงๆโดยที่ไม่สร้างสิ่งเดิมๆซ้ำมาเนี้ย